วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญพิเศษ
พดุงทรงแสงค่ะ
มีความรักในวัยเด็กบ้างไหม
มีแต่ป.1 เลยมีมาเรื่อยอ่ะ
พ่อจำได้ไหมแบบตั้งแต่เด็กๆเลยว่าคบมากี่คนแบบผ่านมาแล้วกี่คนอย่างเงี้ย
ตรงนี้เลย เอาไป
แบบถึง20ไหม
เพราะว่าเกิน
โอ้ โห เดี๋ยวเราจะมาพักเบรกเล่นเกมกันก่อน
เกมอะไร
เป่ากบ
โอ้โหอาหาร
หน้าต้องอยู่หน้าต้องอยู่
เดี๋ยวเจอท่าไว้ตาย
โอ้โห เหมือนพี่จะสู้กลิ่นมันไม่ได้เลยว่ะมันของมันแรงกว่าพี่เยอะเลยอ่ะ
แบบไม่ได้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมิสแตง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Misstang Diary
แนะนำรายการก่อนรายการจะเป็นแบบไหน
วันนี้เราก็จะมาทำรายการเป็นแบบทอล์กนะคะ เหมือนเอามาคุย เอาคนแขกรับเชิญมาคุยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีชื่อรายการเลยนะคะ แต่ว่าเราตั้งเป็น Misstang Playroom ไปก่อนนะคะ
เราจะมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญพิเศษ
ก็ไม่ได้พิเศษ แขกรับเชิญในวันนี้ ก็คือ ไม่ตบมือเลยเหรอ พดุงทรงแสงค่ะ พ่อมาเร็ว
รายการชื่อรายการอะไร
เราจะให้คนดูตั้งให้นะคะ
ให้คนดูก็ช่วยตั้งให้หน่อยนะครับผมน่าจะเป็นรายการแรกนะที่แตงไทยแตงโมเป็นพิธีกรแล้วก็ถามแต่ปกติจะไปที่อื่นแล้วก็แค่แบบพูดคุยอะไรแบบนี้ก็ฝากน้องๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านด้วย
เนื่องจากรายการนี้นะคะเป็นรายการ Playroom เราก็จะให้แขกรับเชิญเป็นของเล่นให้พิธีกรนะคะ
คือยังไงอะเป็นของเล่นพิธีกร
ก็จะจับแต่งตัวแขกรับเชิญก่อนที่จะมาคุยอย่างนี้
บอกก่อน ไปแหวกๆมีชุดว่ายน้ำผู้หญิงอะไรบ้างไม่มีนะ
<laughs>
ให้เลือก แตงไทยไปเลือกด้วย นี่หนักกว่าแขกอีกเขาให้แต่งแขกไม่ได้แต่งตัวเองเดี๋ยวเลยไปช่วยเลือก
มาจากไหนอ่ะ
ฮะ
ผู้อรุณมาจากไหน
ไหน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบรนด์นี้ ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ
มาจากไหนอ่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบมันมาแฝง
ไม่ได้อ่ะ
ไอ้ แต่ไทยอย่าไปแหวกเลยมันเอามาแฝงพวกนั้นน่ะ
กางเกง
เกงสีเขียว
ฮะสีเขียวอะไร
ฮะ
สีเหลือง
เขียวเหลืองออกเหลืองไง
แตงไทย เอาไม่เลยเดี๋ยวเอา
เสื้อข้างจริงเสื้อข้างในไม่ต้อง
จัดชุด มันก็รู้นะออกจากบ้านทุกวันเราแต่งตัวไงมันเหมือนแกล้งอ่ะ
แตงไทยอันนี้เสื้อ พ่อ อันนี้เสื้อข้างในเสื้อข้างในแล้วใส่สูททับอีกรอบ
มันคือแจ็คเก็ตนะ
ไปดูใครมาวะ
อันนี้ดีแล้ว
อันนี้
หมดการความเป็นตลกไอคอนแต่งตัววัยรุ่นมีไทยด้วย
มันแปลกๆกับพี่โม
ถึงมีเชิ้ตไม่มี
อันนี้แหละมันคือสไตล์มันคือติดเทรนด์ใน Pinterest ไงตอนนี้
มันมาจากไหน
ไม่รู้ไปดูใครมาเนี่ยไปรายการอื่นไม่แต่งนะบอกให้ ในรายการนี้แต่งแล้วไม่ได้ตังค์ด้วย
ให้เคน
ไฮ บาเบีย อันนี้แนวอะไรไปดูใครมา
เกาหลี
ก็ดูมาหลายวงนะจีดากอนก็ไม่เห็นแต่งอย่างนี้เนี่ย เอาทางชุดนะกางเกงดีสุดละ ท่อนบนนี่หนักเลย
ไหนไปเปลี่ยนกางเกงพ่อดิ
โอ้ย ฮะ
ได้ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้
ให้มันไปทางเดียวกันอ่ะ เอามา นี่ฮะกางเกงร้านนี้เป็นเกงคอสซ่อมใครอยากสั่งก็เข้าไปได้เลยนะแบรนด์
อิง
อิง
ไหน
ทรี
23
Ink 23
ใช่
อันนี้ดีขึ้น
ดีขึ้นเหรอ
ใช่
เหรอไปรีบถ่ายรีบเลิกอายมากเลยเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว
แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะคะ
ครับ
วันนี้คุณมาในสไตล์ไหนคะ
สไตล์ไม้ฮะสไตล์ไม้
คืออะไร
ไม้ในตั้งหลักเลยครับ อยู่ก็มาหยิบให้ใส่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย20มาฮะอันนี้หามา20เลย ครับ
เอาคำถามแรกเลย
คำถามแรกเลย
ตอนเด็กมีนิสัยยังไงอะ
ตอนเด็กๆพ่อเนี่ยเป็นเด็กล่าเริงไม่ได้เป็นงองแงแต่เป็นเด็กที่ดื้อเงียบชอบใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรคนเดียวอะแล้วก็ชอบฟังเพลงสมัยก่อนนะปู่เนี่ยจะชอบซื้อของให้พ่อตลอดสมมุติไปรับพ่อที่โรงเรียนมาปุ๊บอย่างเงี้ยที่ต้องซื้อเลยต้อง มีของเล่นกับเทปหนึ่งอาทิตย์จะได้ซื้อแล้วตอนเด็กๆพ่อจะมีกล่องไว้ใส่เทปโดยเฉพาะเลย เพลงนู้นเพลงนี้ศิลปินคนนั้นคนนี้ซื้อมาเก็บสะสมแต่สะสมไว้ในกล่อง จะเปิดเพลงฟังทุกวัน พูดอยู่คนเดียว
เพลงโปรดของพ่อตอนที่เก็บเทปคืออะไร
ตอนนั้นชอบเพลงของ โลกเบี้ยว โลกเบี้ยวนี่คืออะไรบ้างโลกเบี้ยวเขาคือกลุ่มหนึ่งที่ก็เหมือนกลุ่มก็มาดิครับอะนักแสดงตลกในยุคนั้นอะแล้วเขาก็จะมีเอาเพลงดังๆของแกรมมี่อะมาเป็นเพลงแปลงเพลงแปลงนี่คือ original เขาร้องว่ามาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ของโลกเบี้ยวเขาจะมาแก้เป็นมาคำนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องไงเพลงที่มันไม่ใช่เนื้อ original จริงๆอะ แล้วตอนเรียนเนี่ยก็จะมีซาวเบลซื้อซาวเบลตลาดนัด300หลังๆเริ่ม advance กว่านั้นป.4 เป็นคนเดียวในโรงเรียนเลยนะเอาวิทยุอะ วิทยุเครื่องขนาดเนี้ยแล้วเราต้องขึ้นรถตู้ไปเด็กในรถคือนั่งรถตู้คือพอดีที่โมนึกออกปะ
อือฮึ
ถือไปแล้วก็วางไว้ที่ตังเนี้ยเปิดในรถเลยคนขับรถตู้เขาไม่ว่าอะไรไปที่โรงเรียนก็เปิดในกระเป๋ามีแต่เทปทั้งนั้นอยู่กับเพื่อนก็จะเป็นคนสนุกสนานแต่ถ้าอยู่คนเดียวก็จะอยู่เงียบๆนิ่งๆอะไรเงี้ยแต่ดื้อไหมดื้อ
ตอนเด็กๆพ่อเรียนเก่งไหมแบบ เห็นแบบตอนนี้แบบเริ่มแบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มแล้วตอนเด็กๆพ่อเรียนภาษาอังกฤษปะ
พ่อเป็นคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเลยแม้แต่วิชาเดียวนั่งก็เล่นกับเพื่อนไปล่อเพื่อนบ้างนู่นนี่นั่นส่งงานไม่ทันบ้างก็ยังบอกทุกวันนี้พ่อยังเสียดายเลยว่าทำไมไม่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษถ้ารู้ว่า ชีวิตอนาคตเราอะชอบฟังเพลงสากลได้ไปต่างประเทศอย่างเงี้ยถ้าย้อนเวลาได้พ่อก็อยากจะตั้งใจเรียนนะ
ชอบวิชาอะไรมากที่สุดอะ
ไม่ชอบสักวิชาเลยแค่เมื่อไหร่จะได้พักเมื่อไหร่จะได้เลิกการเรียนไม่ enjoy เลยเคยหลอกย่าด้วยนะเริ่มมีวิชาอิสระในชั่วโมงนั้นอ่ะครูก็อาจจะให้นักเรียนทำกิจกรรมอะไรสักอย่างพ่อก็โดดเรียนมาเลยจริงๆโรงเรียนมันต้องเลิกบ่าย 3กลับบ้านมาถึงเที่ยงครึ่งเอาแจ๊คกลับมาไม่กลับเลยโอ้ยนี่เขาเรียนเร็วเขาเรียนกันเร็วหมดเลยวันนี้ไม่ชั่ววิชาอะไรไม่กี่ชั่วโมงเอาแล้วแม่กลับมาเรียนมาเหลืออันนี้ไหมวิชาอิสระครูเขาบอกให้ออกไปไหนก็ได้
พ่อได้ expect ไหมว่าตัวเองจะแบบโตมาแล้วแบบดังอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยโมแต่พ่อเคยพูดตั้งแต่สมัยเรียนแล้วว่า พ่ออยากเป็นตลกจริงๆอันนี้จริงๆพ่ออยากเป็นตลกตั้งแต่เด็กเด็กๆแล้วอันดับหนึ่งเลยนะที่พ่อเห็นคือตอนโตทำงานเสร็จอะแบ่งเงินกันอะ คนละแบบ 5,000 6,000 สมัยนั้นไม่ใช่น้อยๆนะ ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลยแล้วก็อาชีพนี้มันเท่เลยนะมันเล่นแล้วให้คนหัวเราะเคยบอกครูครูบอกว่าคุณอะไรอยากเป็นอะไรยืนปุ๊บอยากเป็นพยาบาลค่ะอ้าวทำไมถึงอยากเป็นพยาบาลอ่ะก็นี่จะได้รักษาคนไข้พ่อก็ อยากเป็นตลกครับ ครูเขานิ่งกันพัน เป็นตลกคืออะไรไปเขาคิดว่าแบบเป็นโบโซ่หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยตัวตลกที่เขียนหน้า
อืม
ไม่ใช่ครับเป็นตลกเลยครับเป็นตลก เป็นตลกยังไงอะตลกไปเล่นคาเฟ่อะไรแบบนี้แล้วไปเล่นคาเฟ่ทำไมอะทำไมถึงอยากเป็นมันได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นอาชีพตลกมันไม่ได้เป็นอาชีพที่คนรู้จักทุกๆคนอะพ่อจะตั้งใจมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าอยากเป็นตลกอาโมอยากเป็นอะไร
อืม
ตอนนี้ก่อนอันข้างหน้าว่ากัน
ตอนนี้ ยังไม่อยากเป็นอะไร
ว่าไอสเก็ตอย่างเดียวให้มันโอเคก่อนใช่ไหมให้มันสุดไปก่อนนะยังไงว่าที Tangthai อยากทำอะไร
อยากเป็นช่างสัก
3 เดือนที่แล้ว Tangthai ยังเป็นนักมวยอยู่เลยอะ
อยากเป็นอะไรมากที่แต่บอกมาตั้งแต่คุยมา
อยากเป็นนักยิมนักดนตรีวาดรูปอะนักมวยตอนแรกอยากเล่นไอซ์สเก็ตด้วยนะ
จิตรกร
เด็
อยากเล่นบัลเล่ต์ยิมนาสติกมีสักเนี่ย
เยอะมาก
คนเราก็ต้องเจอแหละเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไรเมื่อไหร่
เพื่อนที่สนิทที่สุด
คนแรกแบบตอนเด็กๆเลยอะ
เพื่อนคนแรกที่แบบสนิทมากๆอะ
คนแรกเลยนะอยู่ข้างบ้านพ่อพ่อจะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อแก๊ปเขาอยู่ข้างบ้านปู่เขาอะไม่ชอบให้มาเล่นกับพ่อ เพราะพ่อชอบเล่นอะไรแบบแผลงๆอะแต่ก็ไม่ได้แผลงมากนะ
แผงคืออะไร
ฮะ เล่นแผลงๆก็หมายความเล่นอะไรแบบแปลกๆอะแบบผู้ใหญ่ไม่โอเคอะไปเล่นในนี่เขาเรียกบูซูมันเป็นโบไม่น่าทันแตงไทยก็ไม่น่าทันเราจะเอาฝากระป๋องแป้งอะเราก็วางไว้แล้วเราก็เอาเทียนอะแหย่เข้าไป
อือฮึ อ่ะ คืออะไร
พอเราแหย่เทียนเข้าไปเนี่ยฝามันก็จะร้อนใช่ไหมพอฝามันร้อนเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆเอาเทียนอะหัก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 
อือฮึ
ใส่เข้าไปแล้วพอมันร้อนจัดๆอะมันจะเทียนมันเริ่มละลายพอมีไฟขึ้นมาตรงเทียนอะ
อือฮึ
เราก็น้ำหยอด พอน้ำหยอดมันก็จะ ปุ้มเข้ามาอย่างเงี้ยไอ้แกมันก็นั่งรออย่างเงี้ย มันก็นั่งรอโมแค่น้ำอ่ะจมมือแล้วสลัดฟัวไปอย่างเงี้ย
อือฮะ
มาแล้ว พ่อก็ แต่ว่าไม่โดนอะไรมันนะมันก็
อือฮึ
หงายท้องเลยแล้วมันก็ตกใจร้องไห้มันก็ไปฟ้องปู่มันแต่เขาไม่เข็ดนะก็มาให้มาเล่นกับพ่อตลอดเคยแบบถึงขนาดว่าเอาสีประทาเป็นเลือดสีผสมอาหารน่ะราดตรงพื้นน่ะแล้วให้ทำเป็นจักรยานล้มอ่ะแล้วให้มันนอนอยู่อย่างนั้นอ่ะมันก็เอากับพ่อด้วยนะเหมือนคนผ่านไปผ่านมาแล้วตกใจอ่ะแต่พ่อจะแอบดูในพุ่มไม้อย่างเงี้ยหนูเป็นไงบ้างลูกหนูเป็นไงบ้างลูกแล้วมันก็หัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแก๊ปกลับบ้านไปอย่างเงี้ยสีเสือเต็มตัวเลยปู่ก็ด่าดิก็ไม่อยากให้มันเล่นด้วยปัจจุบันนี้ไปล่าสุดก็ยังเจออยู่เลยนะ
เขาไม่น่าโตได้เป็นหนูไม่ครบอ่ะ
ตอนเด็กๆพ่อดื้อมากแล้วแบบอะไรคือแบบวีรกรรมที่แบบดื้อที่สุดเลยอะแบบสุดๆเลยอะ
อันนี้ไม่อ่านไม่ได้ที่สุดแต่จำที่สุดเพราะเคยโดนปู่ตีครั้งเนี้ยปู่ไม่เคยตีลูกคนไหนเลยนะพ่อโดนคนเดียว คนเดียวเลยพ่อเนี่ยจะไม่ถูกกับป้าป้าฝั่งตรงข้ามบ้านป้าเขาเนี่ยสนิทกับปู่
ทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่ชอบพ่อแบบเด็กเกเรอ่ะเขาไม่ถูกชะตามั้งมีอะไรก็จะชอบมาฟ้องย่าฟ้องย่าฟ้องย่าอะไรเงี้ย วันนั้นพ่อโมโหมั้งปู่ก็ยืนอยู่ พ่อไปด่าเขา ด่าแบบด่าแรงเลยอ่ะ
ด่าว่าอะไร
เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะใช้คำไม่ดีกับผู้ใหญ่อ่ะแบบแล้วทำไมอ่ะนี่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 ปู่ออกมาข้างนอกพอดีปู่กระชากคอพ่อ ดึงกิ่งไม้อ่ะกระชากแบบไม่เคยเห็นเขาโกรธขนาดนี้มาก่อนแล้วตีอ่ะ ไม่ได้เบาแล้วตีเขาไปจะตามต้นคอบ้างตามตีตรงช่วงเนี้ยปู่เป็นแนวร้องไห้เลยร้องไห้ด้วยความว่าเจ็บไหมไม่เจ็บมากแต่ตกใจมากกว่าเพราะปู่ไม่เคยทำอย่างนี้กับพ่อไงอันนั้นน่าจะเป็นวีรกรรมที่จำที่สุดแล้ว
ควรจำ
แตงโมกับแตงไทยเคยโดนตีมั้งยัง
โห โมเหรอบ่อยมาก
โมโดนมีตีบ่อย
ไม่มีอะไม่บ่อยยายอะดิ
เออใช่ใช่แต่ไทยยัง
เคยโดนแค่สองรอบ
โดนแบบ
ฮะ
ในไทยไม่เคยโดนตีด้วยซ้ำในไทย
โดนแค่สองเค ย
ยังไม่ได้โดนแบบจริงจัง
แตงไทยยังไม่เคยโดนยายตี
เคย เอ้ยเคยโดนแค่มีตี
ยังไม่โดนจริงจัง
เวลายายตีน่ากลัวมากเลยอะตอนเด็กๆโดนแบบทุกอาทิตย์เลยอะ
อืม เออ โหมีโดนก็หนักยายเล่าให้ฟัง
ไม่ไปโรงเรียนไงโดนยายตี
เออไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเสื้อร้อนมากเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
แล้วแบบดื้อๆแบบนี้อะแบบมีเรื่องที่ประทับใจบ้างไหมอะ
สมัยเด็กพ่อประทับใจสุดเลยนะ อะไรรู้ป่ะ พ่อได้ใบประกาศนียบัตรใบแรกในห้องพ่อจะมีคนหนึ่งชื่อไผ่ไม่รู้ตอนเขาจะได้ดูไหมเขาชื่อไผ่เขาเรียนเก่งที่สุดในห้องเลยนะมันมีประกวดคำขวัญมันเป็นคำขวัญเกี่ยวกับยาเสพติดคนชื่อไผ่เนี่ยเขาเหมือนคงหาใครไม่ได้อะแต่ตอนนั้นพ่อโชคดีพ่อลายมือสวย
โอเค
แต่เรียนไม่เก่งแต่ลายมือสวยเขาต้องจับคู่กันระหว่างคนที่มีความคิดกับคนลายมือสวยเขาก็ให้พ่อเขียนจำได้ไม่ลืมเลย ยาเสพติดเป็นพิษ อย่าได้คิดที่จะลองประกาศมาได้เราก็ได้กับเขาไปด้วยดิคนละใบ โอ้โหแล้วก็กำแน่นเลยก็โชว์แม่เลยอะใบประกาศนียบัตรให้ย่าแม่ นี่หนูไปประกวด แข่งคำขวัญมาอุ้ยนี่แกคิดเองเหรอใช่คิดเองเลย
<laughs>
ครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตไม่มีอีกแล้ว
มีความรักในวัยเด็กบ้างไหม
มีแต่ป.1 เลยมีมาเรื่อยอ่ะ
Tangthai ได้พ่อมีตั้งแต่ป.1 ไม่แตงไทยมีตั้งแต่อนุบาลแล้วอะ
ไม่มี ไม่มี
เสียงดังนะเนี่ยแต่เสียงดังคือไม่ถ้าแก้ตัวเนี่ยเสียงดัง ใช่ไหม เด็กๆพ่อ เคยแบบ รู้สึกอกหักที่สุดครั้งเดียวป .3 แต่
แล้วผู้หญิงอยู่ป
อยู่ห้องเดียวกันเพราะนั้นใกล้กับเขาเลยนะแล้วพ่อจะชอบซื้อของไปให้เขากิ๊บติดผมนู่นนี่นั่นอะไรซื้อทั้งแวะก็ซื้อให้แวะก็ซื้อให้เขารับพ่อทุกชิ้นเลยนะพ่อก็คิดไปเองตลอดเลยว่าเขาชอบพ่อพ่อจำได้ถึงนะเท้าเขาอาจจะมีไอ้ตรงเนี้ยปูดๆจำได้ขนาดนั้นเลยเพราะเขาเป็น
โอ้โห
โอ้โห
คนผอมเขาเป็นคนผอมเขาจะมีปูดๆเนี่ยเวลาใส่ถุงเท้าจะเห็นนะแล้วตัวเขาสูงสูงกว่าพ่อแบบ สูงอ่ะ
พ่อเป็นยังไงวะมองเท้าผู้หญิง
ก็มันเป็นขนาดน่าเป็น signature ของเท้าเขาที่แบบทำให้เราจดจำอ่ะนึกออกปะมันไม่ค่อยมีใครมีเท้าปูดๆออกมาอย่างเงี้ยทีนี้ช่วงปิดเทอม เขาเอาของมาคืนพ่อหมดเลย โอ้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แบบ แจ๊ส ใส่ถุงมาเต็มเลยโม
อือหือ
เต็มเลยแล้วเขามาให้พ่อ พ่อแบบ แต่ไม่ถึงกับร้องไห้นะแต่มันช็อกอะแบบ อารมณ์อกหักเลยที่เจ็บที่สุดเลยอันนี้คือแบบอกหักแล้วรู้สึกเจ็บที่สุดเลยอะป.3 แต่ก็ยังไม่เข็ดก็ไปเรื่อยๆแต่คนเนี้ยน่าจะ จำที่สุดถ้าป่านนี้เขายังแบบ ก็น่าเขาจะยังอยู่แหละเขาคงไม่ไปไหนหรอก แล้วก็มีอีกคนหนึ่งพี่ที่โมไปเรียนทำเค้กเขาอะ ใช่แต่ถ้าดูอยู่ก็ขอโทษด้วยนะพูดหน่อย น่าหรือว่าน่าจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าไม่รู้ด้วยตอนนั้นพ่อก็คุยกับเขาแล้วทีเนี้ย
คนที่คนจะทำเค้กเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
สมัยเรียนเลย ใช่สมัยตอนแบบ
ตอนที่มดแบบอายุเท่า Tangthai อะนะไปทำเค้ก
นั่นแหละเด็กๆคนน่ารักเหมือนกันน่ารักเลยอ่ะพ่อเล่นกับตัวท็อปๆอ่ะตอนนั้นอ่ะ ไม่เจียมตัวไง
เขาน่ารักเท่าหนูไหม
โอ้โห ห่างกันเยอะ มันจะมีวิชาลูกเสือ ครูก็จะเรียก เด็กออกไปทำกิจกรรมคนต่อไปใครมาเต้นปึ้ง คนนี้เต้นอีกคนหนึ่งพอคนนี้เต้นเสร็จเขาก็มาเรียกพ่อผู้พ่อไปเต้นพอเต้นเสร็จปุ๊บพ่อก็เรียกเขาไปเต้นแล้วเขาขี้อายพ่อเห็นหน้าเขาเลยเขามองมาแต่ปุ๊บพอเด็กนั่งรวมเนี่ยพอพ่อเดินมาพ่อไปนั่งอย่างนี้ เหมือนเขามองมาแบบ เขาไม่โอเค เขาไม่โอเคอ่ะนี่เขาเต้น เขาก็ไม่ได้เต้นแบบไอ้เนี่ยแต่รู้สึกได้เลยว่าเขาอายหลังจากนั้นเขาไม่คุยกับพ่ออีกเลย ไม่คุยอีกเลยลงมาเขาหน้าแดงก่ำเลยเหมือนเขาจะอายอ่ะแต่พอโตปุ๊บเขาไม่อายนะเขาเป็นยูทูบเบอร์ได้หลังจากคนที่ให้ของคืนพ่อมาแล้วก็เป็นเนี่ยนายเอ็มเนี่ยแหละชีวิตพ่อขาดไม่ได้ผู้หญิง
พ่อแบบหน้าตาแบบ2 เต็ม 10แต่ว่าไปจีบแบบ10 เต็ม
เออ
10 อะ
ใช่ใช่แต่ตอนเด็กก็ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่โชคดีหน่อยก็มันจะเหมือนใส่แว่น ตีตี ผิวไม่ได้เป็นแทนเนี้ยผิวจะขาวๆอ่ะขาวๆหน่อยอ่ะ
พ่อจำได้ไหมแบบตั้งแต่เด็กๆเลยว่าคบมากี่คนแบบผ่านมาแล้วกี่คนอย่างเงี้ย
นาน จนโตเลยป่ะ
อือฮึ
ตอนนี้เลย ผมก็ไปเรื่อยๆแหละไม่ได้เยอะมากหรอกเอาไป
แบบถึง20ไหม
เพราะว่าเกิน
โอ้ เดี๋ยวเราจะมาพักเบรกเล่นเกมกันก่อน
ทำไมมีพักเบรกเล่นเกมด้วยเป็นกิมมิกอ่ะ
รายการเนี้ยใช่มันเป็นกิมมิค
อ๋อมีในรายการอ๋อก็คือถามคำถามแล้วช่วงกลางก็จะมีการเล่นเกมอ๋อโอเคเกมอะไร
เป่ากบ
พ่อกับ Tangthai แข่งกันเลยแล้วเดี๋ยวโมเป็นกรรมการเอง
อยากเป็นผู้ทรงความยุติธรรมหรือว่าเป็นคนรู้มากไม่อยากแข่ง
เป็นคนแบบดูไงว่ามันยุติธรรมไหม
โอ้ โอเคได้
ไม่ต้องอธิบายก็พูดไปเลยว่ารู้มาก
<laughs>
นี่นะคะขาดสปอนเซอร์นะคะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
เออโอ้โหนี่ทำเป็นทีมมะเนี่ยขนาดมีผลิตภัณฑ์มาเนี่ยสปอนเซอร์เข้าได้นะครับฝากด้วยนะฮะสินค้าอะไรอยากเข้ามาให้เรารีวิวได้เลย
อนาคตนะคะอันนี้คือสปอนเซอร์ที่จะได้เข้ามาในรายการแล้วนะคะ
อืม มั่นใจหรือเปล่าพูดไป อ่ะมาอันนี้คืออะไร
เป็นอาหารแก้เครียด
โอ้โห
แหนม
แหนม
กติกาการกินก็คือต้องแบบอมแล้วก็เคี้ยวไว้นานๆห้ามกลืนนะ1 นาทีอะเคี้ยวเอาไว้เรื่อยๆ
ทำไม
การแข่งขันนี่ต้องมีไตไปข้างแล้วเนี่ยเป็นไงเป็นไร
เลย เคี้ยวอีก ปลาหมึก
ปลาหมึก
ของพ่อเป็นแหนมมาไซนัสอักเสบแล้ววันนี้ ของพ่อ2 เม็ด
พ่อ2 เม็ด Tangthai นั่นอะ
แต่กินน้อยเสียเปรียบนะ
เอาเข้าไปเนี่ยเคี้ยวไปเลย
มันจะเต็มปากเลยนะเนี่ย
ก็นั่นแหละเต็มปากไปเลย
มันเผ็ดอะ
โอ้โห ออกจมูกเลยอะ
เคี้ยวเคี้ยวไว้นะไม่ต้องกลืน
ฟันมันหลอด้วยไง
ฮะออกเคี้ยวไม่ได้ใช่ไหมไม่ถนัดใช่ไหม ทำมันพ่อเคี้ยวให้แล้วก็ไปใส่ในปาก
ทุกคนเคี้ยวนะแล้วเดี๋ยวโมนับให้1 ถึง 10แล้วพอ1 ถึง 10แล้วค่อยกลืน
เดิมๆก็หนักแล้วเอาแหนมมาโปะอีก
หนึ่ง
มันกลิ่นปากปัจจุบันมันมาผสมกันด้วยอ่ะ
สองแล้วปกติ Tangthai เป็นคนไม่แปรงฟันนะ
นับไป
แบบเป็นคนไม่แปรงฟันเลยอ่ะ
นับไปไม่ต้องพูด
โอ้ยตอนนี้ดี
อร่อยไหม Tangthai
นับ
เคี้ยว
เอาไป20 บาท
นี่จากที่เคี้ยวจนดอนเมืองละเอียดหมดแล้วเนี่ย
ฮ่า พ่อเพิ่มเข้าไปสิเพิ่มสิ
ฮะ
นับ
พอแล้วโอ้โหนี่ก็
ไม่ต้องพูด
หก
โอ้ นี่ทำไม นี่แจกความเพรื่อจังไง
อร่อยไหม
เหม็นไหมด้วยวะจะถามอร่อยไหม
8รสชาติเป็นไงอธิบายมาหน่อย
แหนมเราก็รู้อยู่แล้วคนเคยกินอ่ะ
เผ็ด
ไม่
ขมเค็ม
9ทำไมมันเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอ
ฟันมี
เหนียวกลืนไม่ลง
เด็กบางคนฟันไม่คมนะแต่แตงไทยอ่ะ3-2นะบน3ล่าง2
10 10แล้ว
มันเจ็บ
พร้อมไหม
พร้อมใครก่อน
ไปฉุบไปฉุบ
ยังยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ
อันนี้แค่รู้มากเลยนะ
ใครเริ่มแต่
ใช่ไหมเห็นก่อนใช่ไหมออกก่อนใช่ไหม
เอาใหม่
เอาคือด้วย
เอามาเอามาเอามา
คือด้วย
ยังยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ
พอเริ่ม
มา
โอ้ยลืมบอกกฎอีกอันนึงนะ
ทำไม
หน้าต้องอยู่กับหนังยางตลอดเวลา
อ๋อหลังจากเป่าเสร็จใช่ไหม
ใช่ต้องอยู่ด้วยกันอยู่นะ
โอเค โอ้โหอาหาร อันนี้เหม็นแบบบลูทูธ
แต่ไทยเปล่า
เร็ว ต้องย้ายมาต้องย้ายมา ต้องย้ายมา ต้องย้ายมา ต้องย้ายมา
หน้าต้องอยู่กับหนังยางตลอดเวลาต้องไทย
แพ้ไหมนี่แพ้ไหมนี่แค่เป่าก็ได้
เหม็น
เป็นไง
ปลาหมึกใช่ไหม
อ่ะ Tangthai หน้าต้องอยู่หน้าต้องอยู่ตลอดเวลาขยับเข้ามาอีกกฎของเกมมันไทยขยับมา
ปลาหมึกเลยเหรอ อยู่กับหนังยางเหรอ
โอ้โห ไม่ต้องพูด เป่าอย่างเดียวไม่ต้องพูด
เอาใครเป่า
แต่หนู
ไม่พอไม่ได้เป่า
ไม่พอยังไม่ได้เป่า
พ่อเป่าแล้ว
ยังเมื่อกี้หายใจ
หน้าใกล้ๆ Tangthai หน้าเออนั่นแหละ
เป่าสักทีเถอะ
เดี๋ยว ได้อยู่ตรงยางเคารพกติกาหน่อยดิ
กด หน้าต้องอยู่หน้าต้องอยู่
น้ำลายอ่ะ จับมา
โปรดิวเซอร์มาเลยทำกดเอง
รู้ว่าโมยังได้กลิ่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ โอ้โหทำไมกล้าเลยอยากกั้นหายใจ
นี่เราแบบไม่ได้แปรงฟัน
มานี่ใครเป่า
พ่อเป่า
มา
เป่า
เฮ้ย
แล้วพ่อเป่า
ไม่อยาก
โอ้ไม่ไทยเป่า
โอ้โหขยันอา
เจ็บวะ
ด้วย เร็ว
หน้าต้องชิดชิดตลอดเวลา
โอ๊ยก็ว่าหลังโก่งแล้วเนี่ย
ขยันพูด ไม่ต้องพูด
หน้าต้องชิดหน้าแหละเปา
โอ้จักหนักมากเลยอะ
รอพ่อมัน เปาเปา
เดี๋ยวเจอท่าไว้ตาย
โอ้โห เฮ้ยเหมือนพี่จะสู้กลิ่นมันไม่ได้เลยว่ะมันของมันแรงกว่าพี่เยอะเลยอะ
อุ๊ย
ถือว่าชนะนะนี่ถือว่าได้แล้วนี่ถือว่าได้ จริงๆไม่ต้องแข่งก็อยากให้ชนะอยู่แล้วนะ
สุด
โอ้โห
ชัยชนะเป็นของฉันอย่า
โอ้โหจัก เอามาคำถามต่อไปเลย
แล้วพ่อโตมาแล้วพ่อได้เป็นแบบอาชีพที่พ่อใฝ่ฝันไว้ไหม
เป็น ได้เป็นทุกอย่างเลยพ่อโชคดีพ่อยังพูดกับหมีพูดกับใครตลอดเลยนะโชคดีเหลือเกินที่ ชีวิตเนี้ยฟ้าเมตตาเราให้เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบหมดเลยพ่อพูดกับหมีตลอดว่าถ้าพ่อตายไปพ่อไม่เสียดายชีวิตแล้วนะพ่อประสบความสำเร็จไม่ได้มากกว่าใครไม่ได้เทียบกับใครไม่ได้รวยกว่าใครส่องกระจกทุกวันแล้วภูมิใจ ในสิ่งที่ตัวเองเป็นพ่อเชื่อว่าทุกคนมีความฝันหมดแต่บางทีในระยะทางของความฝันนะทุกอย่างมันต้องใช้เงินเลี้ยงชีพใช้เงินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงดูพ่อแม่ มันก็จะยากขอบคุณฟ้าข้างบนที่ให้พ่อได้มา ทำในสิ่งที่รักในทุกๆวันแล้วมันมีความสุขอะเหมือนโมไปไอซ์เกตอะ
ๆอือหือ
ต่อให้ไม่สบายเรา enjoy กับมันอะเราก็อยากจะไปถึงแม้ว่ามันไม่สำเร็จแต่เราอยากประสบความสำเร็จแล้วเรามีความสุขกับมันเราก็เลยทำไปอะไรแบบเนี้ยอย่างแตงไทยอย่างเงี้ย มีความสุขกับการ แกล้งบอกที่บ้านว่าไม่สบายแล้วเล่น iPad มันก็มีความสุขใช่ปะล่ะนั่นคือความสุขของเราถูกไหม เงียบกริบเลยถ้าเรื่องจริงอะ
อะไรที่มันทำให้พ่อแบบเป็นตลกในวันนี้แบบมันเป็นได้ยังไงอะ
เราตั้งเป้าแล้วนะว่าเราจะเป็นให้ได้อะบางทีโอกาสอะมันไม่ได้มาหาเราเสมอไปอะอาชีพตลกของพ่อมันจะยากอย่างหนึ่งคนในวงการบันเทิงอะแต่ละคนอะมันมีเยอะมากโมเห็นไหมนักร้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าคนนั้นจะได้โอกาสเมื่อไหร่แล้วพอคนนั้นได้โอกาสมาถ้าเขาทำโอกาสของเขาแล้ว โด่งดังขึ้นมา แล้วเขาไม่ได้พัฒนาเขายังอยู่กับความสำเร็จตรงนั้นยังย่ำอยู่กับที่มันก็จะ สำเร็จแต่มันจะแป๊บเดียวตลกบางคนเล่นเก่งนะแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสวาสนามันก็เกี่ยวฝีมือล้วนๆมันก็เกี่ยวเดี๋ยววันหนึ่งอะถ้าโมโตไทยโตเดี๋ยวก็จะต้องรู้ไปเองว่าเราทำไงในวงการให้เราโดดเด่นที่สุดอะถ้าวันนั้นมันมาถึงอะ เราก็ต้อง เดินหน้าไปต่อ ไปต่อไปต่ออะไรก็ได้ที่อยากอยู่กับที่อะพ่อเป็นคนไม่อยู่กับที่นะอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำอะไรไปตลอดถือว่าเป็น passion ด้วยทำอะไรที่รักแต่ท่านมุดทำอะไรที่รักแล้วมันไม่สำเร็จในวันที่เราโตอะเราก็ต้องทำอย่างอื่นเพื่อหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราด้วยแล้วก็ทำสิ่งที่เรารักไปด้วย
ตอนที่พ่อเลือกที่จะเป็นตลกอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนที่แบบกำแบบ like สร้างตัวขึ้นมาแบบมันแบบมีท้อไหมอะ
อืม อืม โอ้โหโมพ่อร้องไห้บ่อย บ่อยมากเพราะว่าเราเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง แล้วเรายังไม่ได้เก่งเราไม่ได้ประสบความสำเร็จยังไม่ได้อะไรเหมือนพี่ๆเขาที่เขาอยู่นักคอม ลุงจิ้ม จอยคือทุกคน เขามีงานหมดเลยมีพ่อคนเดียวไม่มีแล้วตอนนั้นพ่อไม่มีงานแล้วไปขายชานมไข่มุกให้ปู่อ่ะ แล้วไปขายทำงานวัดอ่ะพอตักน้ำแข็งเสร็จปุ๊บก็นั่งคิดว่าชีวิตพ่อแบบคงจบไปแล้วอะไรเงี้ยคงไม่ได้เป็นอย่างที่ฝันแล้วมั้งอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายวันในโอกาสมัน ก็มาคนเรามีสิทธิ์ร้องไห้ได้ ร้องไห้ได้เสมอ เสียใจได้ท้อแท้ชีวิตได้แต่สิ่งเดียวที่สำคัญเลยคืออย่าถอยร้องไห้ให้น้อยที่สุดแล้วปาดน้ำตาแล้วไปต่อ เพราะมันต้องเดินหน้าต่อไปตลอดชีวิตมันไม่ได้จบแค่วันนี้สมมติต่อเลโก้วันนี้มันไม่ได้ ต่อมา ซื้อมาบอกให้ซื้ออันเล็กๆก็จะซื้ออันใหญ่ๆที่มันเป็นเมืองเป็นแลนด์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยก็ต่อไม่ได้พอต่อไม่ได้ปุ๊บก็ไปต่ออีกให้พ่อซื้อของใหญ่กว่าเดิมต่อไม่ได้อีกก็ซื้อไอ้ใหญ่กว่าเดิมอีกเนี่ยอะไรแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวพ่อแม่เราก็จะจนไปเอง
อันนี้อธิบายอยู่หรือว่าหนูอยู่เนี่ย
เอาโตแล้วก็รู้นี่
พ่อมีอะไรอยากจะฝากคนที่แบบ
เพื่อน
คนที่อยากโตมาแบบเป็นเหมือนพ่อเนี่ย
มีคนบอกหลายคนนะแต่พ่อขอพูดเลยไม่ได้พูดว่าโชว์ว่าตัวเองเก่านะ พ่อว่าอาชีพตลกเป็นอาชีพที่ยากพ่อคิดว่ามันยากมากที่สุดบางคนอาจจะดูอาชีพตลกแบบ ใครก็เป็นได้โอ้ฉันอยู่โรงเรียนเพื่อนฉันหัวเราะฉันอาจจะโมเห็นพ่อนะเวลามันทำงานจริงๆอ่ะเวลามันจับไมค์พูดจริงๆอ่ะมันมี texture ในเนื้องานมันมากกว่านั้นอ่ะน้ำหม่ำจกมกเคยพูดไว้ตลกอาชีพ กับอาชีพตลกคนละแบบแต่มันอยู่ในโหมดเดียวกันเนี่ยตลกอาชีพก็คือมีตำรามีความเก่งที่มันเกินกว่าตำราเขาทำอะไรมาที่มันนอกกรอบที่มันอยู่แบบอะไรเงี้ยมันก็เกี่ยวด้วยแต่สุดท้ายพ่อก็ยังบอกว่าอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่อดทน อย่างเดียวเลยทุกอาชีพคือเราอาจจะ พูดแทนกันไม่ได้ว่าโมพ่อก็ไม่รู้ว่าไอ้เกมโมมันเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราอยู่ในโหมดพยายามเหมือนกันหมดทุกคนแต่ถ้าคุณรักอาชีพนี้จริงอ่ะก็ต้อง พยายามแต่ตลกอ่ะตอนนี้จะยากนิดนึงเพราะมันไม่มีคาเฟ่ เหมือนสมัยก่อนแล้วแต่เรื่องโซเชียลมันก็ช่วยได้เยอะมากขึ้นแต่จริงๆแล้วอาชีพของตลกอ่ะมันมาจากคาเฟ่เลยแต่ถ้าใครมาขึ้นทีวี จะใช้อาชีพตลกได้ไหมอาจจะใช้ได้ถ้าอยู่กับวงจรของตลก แต่สำหรับพ่อพ่อคิดเสมอว่าอาชีพตลกจริง ต้องเกิดมาจากตรงนั้นหรือถ้าเด็กรุ่นใหม่มาแล้วอาจจะสร้างอาชีพตลกไปในอีกทางไหนต่อ ก็ว่ากันไป ใครอยากเป็นตลกก็ ศึกษาทำไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้
ก็แขกรับเชิญคนต่อไปนะคะ ถ้ามานะคะ ก็เตรียมตัวไว้ดีๆสำหรับคำถามพวกนี้นะคะ
หรือว่าเป็นการทดลองนะเดี๋ยวจะค่อยปรับกันไปเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับรายการจะปรับแล้วเราคิดจะปรับแล้วไหม ไปนอนไป
ก็รู้อยู่แล้วว่าจะตอบไม่ได้แล้วถามทำไม
โอเคขอโทษแล้วกัน
ก็วันนี้นะคะ MissTang Playroom นะคะขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบอีกเหรอ
อะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมีของชำร่วยให้แขกรับเชิญไปเอาไปกลับบ้าน
อ๋อมีด้วยเหรอแบบเนี้ย
มีเพราะรายการเราไม่ได้กิ้งก้องเหมือนรายการอื่นเราจะมีรูปภาพมอบให้
โอ้โหเอาแค่รูปพอไม่ต้องภาพเอาแค่รูปพอมาไปแขวนที่บ้านโอเคมาอันไหนฮะ
เดี๋ยวไปหยิบให้
เอาไปไว้ทำอะไรในบ้าน
ไปแขวนไง
เอาไปแขวน
ใช่
เอางี้ไหมไปลบออกแล้วก็ทิ้งไว้ในออฟฟิศดีกว่าให้เผื่อไปได้ทำงานอะไรด้วย
ก็เหมือนรายการดังๆสมัยก่อนไง
เหมือนรายการอะไร
รายการ Twilight Show
นี่ขยัน ขยันแผ่อาณาเขตกินเลยโอเคได้ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
รอบหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครก็รอติดตามดูนะคะ
ครับผม
งั้นวันนี้MissTang Playroom ไปกันนะคะ
ครับผมบ๊ายบายคร
บ๊ายบา
ับ
ย